สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ต้นหอม ศกุนตลา โผล่คอมเมนต์ทันที หลังโพสต์ขอสวดมนต์ให้ประเทศไทย ปมม็อบปะทะตำรวจ แต่ชาวเน็ตกลับประกาศเลิกติดตาม เรียกได้ว่าขณะนี้เป็นที่ร้อนระอุในโลกโซเชียลอย่างมาก สำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมฝูงชนได้ยกระดับความเข้ม เข้าควบคุมสถานการณ์การชุมนุมของม็อบปลดแอก ในนามคณะราษฎรบริเวณแยกปทุมวัน ซึ่งเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมฝูงชนและได้นำรถฉีดน้ำแรงดันสูงจำนวนสามคันเพื่อใช้ในการควบคุมการชุมนุมตามขั้นตอน และยังมีการฉีดน้ำสีฟ้าซึ่งเป็นสารเคมีใส่กลุ่มผู้ชุมนุม ทำให้ผู้ชุมนุมหลายรายมีอาการแสบผิว และบางคนมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งล่าสุดนักแสดงดีเจชื่อดังอย่างต้นหอม ศกุนตลาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล โดยเธอนั้นไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใด เพื่อแสดงความห่วงใยและความปลอดภัยของทุกคน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้โพสต์ระบุข้อความภาษาอังกฤษว่า สวดมนต์ให้ทุกคนและประเทศของเรามีวันที่ดีกว่านี้ ใจเย็นๆนะคะ แปลให้แล้ว ไม่มีอะไรแค่ให้กำลังใจประเทศตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นก็เกิดดราม่าตามมาติดๆ เมื่อชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์กันอย่างมากมายว่า ตอนพวกระยำมันจับจ้วงสถาบัน ทำไมไม่เพลย์บ้าง ขอเลิกติดตามนะ ซึ่งงานนี้สาวต้นหอมก็ได้โผล่คอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตรายดังกล่าวทันที ไม่ต้องรีบพิมพ์ ถ้ายังอ่านและแปลไม่เข้าใจ ตั้งสตินะคะ ฮึบไว้ภาษาที่ใช้ก็ไม่ได้ยาก แค่ตั้งสติก่อนพิมพ์นะคะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบเม้น รูปนี้ยังคงอยู่อีกนานรักทุกคนนะคะ ใจเย็นๆ นั่นเองละค่ะ